Henshin. Cast off. Change Beetle.
อย่างที่เคยกล่าวไปในหลาย ๆ EP ว่าทันทีที่มาสค์ไรเดอร์ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามออกอากาศทางทีวี ก็จะมีสินค้า merchandise มากมายวางขายตามออกมาอย่างหลากหลาย และสินค้าที่เข้าถึงเหล่าเด็กๆได้ง่ายก็คงจะไม่พ้น Candy Toy เหตุผลก็จะเป็นราคาที่ถูกและกลไกที่ถูกคิดออกมาอย่างง่ายๆ โดยสินค้าที่ผมนำมาบอกเล่ากันในวันนี้ครับก็เป็นสินค้าจากไลน์ Cast Off Rider Kabuto และถ้าท่านใดเคยติดตามรายการของผมมาก่อน ก็จะคุ้นตากับสินค้าชุดนี้มาก ใช่ครับ มันคือสินค้าที่ทางค่ายเด็กซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อวางจำหน่ายพ่วงกับแผ่น VCD Mask Rider Kabuto เดี๋ยวผมจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้ หรือกดรูปตัว i ที่มุมขวาบนเพื่อรับชมคลิปนั้นนะครับ เรามาต่อกันด้วยเรื่องสินค้าชุดนี้ครับ ด้วยความบังเอิญผมได้เจอสินค้าชุดนี้จากกลุ่มเสนอราคาของคุณสุรสิทธิ์กิจสวัสดิ์และผมก็ได้เสนอราคาและจบมาที่ 60 บาท เรามาเริ่มดูจากแพ็กเกจกันเลยนะครับ สำหรับตัวหน้ากล่องนั้นจะถูกทำมาในโทนสีแดงโดยมีไรเดอร์คาบุโตะ Rider Form ที่ทำการ cast off เกาะออกไป ส่วนด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่น และถ้าสังเกตที่ด้านล่างนะครับ เราจะเห็น line up ของสินค้าในไลน์นั้นๆ ซึ่งก็คือ The Bee และ Sasword เรามาดูด้านต่างๆของตัวกล่องกันอีกรอบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาแกะกล่องกันดูนะครับ ตัวสินค้ายังอยู่ในถุงพลาสติกอย่างดี ในส่วนของใบประกอบก็จะถูกพิมพ์ไว้ด้านในกล่อง แต่ผมจะไม่ขอฉีกนะครับ เพราะผมเสียดายกล่อง เรามาดูตัวสินค้ากันเลยนะครับ ในตัวสินค้านะครับก็จะเป็นพลาสติก ABS ทำสีสำเร็จ โดยจะมีสติกเกอร์แถมมาให้เพื่อแปะที่เกาะด้านนอก ตัวสินค้านั้นจะแถมคาบุโตะคุไนกันในรูปแบบคุไนโหมด เมื่อเราจะทำการถอดเกาะของตัวมาสค์ไรเดอร์คาบุโตะออกนะครับ เราจะทำการบีบปุ่มที่ด้านหลัง เมื่อเราบีบปุ่มที่ด้านหลังเรียบร้อยแล้ว ตัวเกาะก็จะถูกดีดออกมา เรามาดูภาพ slow motion ของการถอดเกาะกันอีกรอบนะครับ ถึงตัวสินค้านั้นจะมีสัดส่วนที่ค่อนข้างบิดเบี้ยวและผิดธรรมชาติ แต่ถ้าวัดกันในสมัยนั้นผมว่ามันทำให้เราสนุกได้อยู่ แต่ถ้าเป็นสมัยนี้มันก็ยังทำให้เราสนุกได้อยู่ครับ และสุดท้ายนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ และถ้าใครอยากให้ความคิดเห็นของตัวเองนั้นเป็นที่โดดเด่นทางช่องเราก็มีระบบ Super Thanks นะครับ ให้ทุกคนได้เลือกสนับสนุนกันอีกช่องทางหนึ่งสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ